ถ้าเห็นแล้วไม่อยากส่งออกนอกเหมือนว่าเราเห็นอะไรที่ส่งออกไม่อยากให้เห็นอีกอย่างเงี้ย
หายใจแห้งขึ้น หายใจให้แห้งๆขึ้น เอาตัดเขาลมเลย ตัดเขาปุ๊บ อาการพวกนั้นพังทลายลงเลยหาย เอาสติ เอาความรู้สึกตัว จำไว้เลยเมื่อใดที่หลุดเข้าไปในอาการอะไรก็ช่าง ให้หายใจแรงขึ้น เพราะเมื่อใดที่ลมหายใจหยาบขึ้นตัวสติตัวนี้จะทำงาน
แล้วถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่สามารถควบคุมได้ล่ะคะ
มันหายใจตลอดอยู่แล้ว
เหมือนหลับเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ให้จำสภาวะตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวนั้นมันสิดีดออกเลย ฝันนี่นะ ถ้ามีสติอีหลี แม้แต่ขณะในฝันมันสิบ่เฮ็ดผิด ถ้าตัวสติตัวนี้แบบมี ถ้าเราจะดูศีลสมาธิจริงๆเนี่ย ขณะในฝันมันจะก็ยังไม่ทำผิด
แล้วถ้าไป
มันขนาดนั้น
แล้วถ้าไปแบบช่วงหนึ่งมีความรู้สึกเหมือนเราเราจะตายหรือเราลืมว่าเรามีลมหายใจหรือลืมอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันสิยาก
จริงค่ะเราไม่เคยผ่านได้
ใหม่ๆเนี่ยมันสิยาก มัน
ไม่เคยผ่านได้เลย
มันสิ มันสิผ่านได้ก็ต่อเมื่อเราเฮ็ดดู๋ๆ หายใจเข้ายาวๆเลิกๆ แล้วก็ตาม ตามรู้ คือการที่มันเข้าไปย้านคือสติมันขาด สติกับความรู้สึก สติกับอาการเนี่ย มันหลุดออกจากกัน เนี่ย มันก็เลยกลัว แต่เมื่อใดที่สติกับลมเนี่ย เหมือนแนบเป็นอันเดียวกันตลอด มันจะไม่กลัว
เหมือนลักษณะแบบ
คือคล้ายๆกับว่ามัน มันหลุดลมปุ๊บ มันสิหลุดไปเป็นตัวนั้น มันสิกระชากกลับ แต่ตัวนี้คือสติยังไม่มีกำลัง มันจะกระชากแรง แล้วหลุดออกมาในหัวใจปุ๊บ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  เหลืองเลยแหละ
เย็นหนาวสั่น
แมน
แต่ว่าไม่เคยผ่านนะ
มันผ่านบ่ได้เพราะว่าเฮาไปตั้งไว้แล้วว่ามันสิย้าน เห็นบ่ มันก็เอาสัญญานำอีกแหละ ถ้าเป็นจั่งซี้มันปุ๊บเฮาสิย้าน
อืม
จะผ่านได้ยังไง มึงจะเป็นอะไรเป็นไปเลย
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยคิดอย่างนี้แล้วเหมือนลืมลืมว่ามัน
มันบ่ลืม มันละเอียดเข้าไป พอมันรู้สึกโตปุ๊บ ความรู้สึกมันลมมันสิบางบางบาง เวลาจิตจะเข้าฌานเนี่ยจะน่ากลัว ถ้าใครไม่เคยเป็น แต่หนูเนี่ยเรียนรู้อาการที่เขาพูดนี่ครั้งเดียว ครั้งเดียวแค่นั้นหนูไม่กลัว บางคนนี่กลัวอยู่เป็นปี เหมือนเบบี้พูดวันนั้นว่า
พี่เจนเขาที่พัก
จ้าจ้าสาธุจ้า เนี่ยพูดว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ มันกลัว ไม่กล้าทำ หนูบอกทำไปเลยอย่าไปกลัว นี่แหละ ประคองมันเข้าไปเลย ไม่เอากลัว ถ้ามันกลัวมันก็จะกลับมากลัวอีก
เพราะมันจำแล้ว
จริง มันจะบันทึกเลยว่ามันกลัว จริงๆมันเป็นแค่อาการ มันไม่มีอะไรน่ากลัว แต่เรื่องของจิตเนี่ย มันต้องอาศัยการเรียนรู้ของมัน เนี่ยที่เขาพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะ บางครั้งแค่เสียงกระทบหลังคาปึ้งเนี่ย มันจะสั่นเลยข้างในสั่นปุ๊บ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 ขึ้นเลย เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ มันไม่สามีใครสามารถแก้ให้กันได้ แต่มันจะสังเกตตัวสังเกตนี่แหละ มันจะทำให้เราผ่านไม่ได้ หนูถึงบอกว่าให้เอาความรู้สึกกับลมเนี่ย อย่าให้มันขาดช่วงกัน ให้มันแนบกันไปเข้าออก คืออย่าให้มัน อย่าให้มันหลุดจากกันเลย เพราะถ้าหลุดปุ๊บ มันจะกลัว อาการกลัวจะเข้ามาแทรกทันที แล้วเรา เราจะเป็นผู้กลัวทันที เมื่อใดที่มันกลัว เราจะกลัวกับมัน แต่เมื่อใดที่มันเริ่มกลัวปุ๊บ หายใจแรงขึ้นปุ๊บ หลุดทันทีเลยนะ เราจะเห็นเลยว่า อ๋อ เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็จะสามารถประคองลมต่อได้ ลมมันก็จะค่อยๆละเอียดขึ้นละเอียดละเอียด ละเอียดจนเหมือนเราร่างกายกระตุกจนไม่หายใจ
ค่ะ
จนจับลมที่จมูกไม่ได้ แต่ประคองเข้าไปเลย แต่มันจะน่ากลัว บางทีเหมือนเข้ารูเนี่ย
ถึงจุดนี้แล้วต้องไปยังไง
นี่แหละเบิ่งมันซื่อๆ แต่มันไม่สามารถที่จะ control ตัวกลัวได้ เพราะตัวนี้คือกำลังของสติ
หนูหนูเคยเป็นแต่ว่าหนูพูดให้ใครฟังไม่ได้เหมือนเหมือนคนอื่นเขาจะว่าเป็นบ้าเพราะว่า
มันเราเรามันกับ เรามันก็สอนกันบ่ได้ ตัวนี้บ่ได้เป็นตาย้าน ตัวนี้บ่เป็นตาย้านเลย แต่ว่าคนที่ย้าน ถ้ากำลังสติต้องหลายกว่านี้ ต้องเอาความรู้สึกนั่งหายใจแห้งๆ
เหมือนตอนช่วงหนึ่งที่เป็นแล้วมันเห็นเห็นแบบอะไรที่เขาไม่เห็นกันนะคะ
เห็นมันบ่เป็นตาย้าน มันบ่เป็นตาย้าน
แต่ว่ามันผ่านอันนั้นไปแล้ว
หมู่เขาเห็นหมดคุคน ถ้าถ้าฝึกแนวนี้ เพราะว่าจิตเนี่ย มันเป็นเรื่องของมันน่ะ เหมือนหนูพูดนี่แหละว่า คือมันมีอยู่แล้ว แต่คล้ายๆกับพอเราความละเอียดเราขณะ เหมือนเราเห็นเทวดาเนี่ย คือความละเอียดมันต้องเท่ากัน มันไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่ผีหรอก มันเป็นเทวดาจำพวกนึง มันก็จะเห็น เห็นแต่ก็แค่นั้น เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่เราไปกลัวเขาเอง